เอาพี่น้องคนมา ต่อยผักกระเดา ผักสะเดาผักกระเดา ต่อยได้หลายแล้วพุ่นน่ะ กองเต็มอยู่พุ่น โอ้ยปวดแขน อืม หลายแล้วพ่อเรามั่งป่านนี้ ดกดกพี่น้องเอ้ย ไปสะออนไปต้อยเอาเด็บหลายนึง ต้นนี้มันออกบ่ขมหลายค่ะพี่น้อง ได้ต้อยต้นนี้ อันนี้เป็นสิบสิบต้นเดียวนี่ออกดอกเต็มทงเต็มหน้าอยู่ เต็มรอบเถียงหน้าอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ต้นนั่นก็ออกดอกเต็มอยู่พุ่นน่ะพุ่น แล้วก็มาต้นนี้โอ้ย ไอ้ขันสาวยังข้างข้าอยู่ต้นนี้ไหม โอ้ยขันสาวก็ได้ โอ้ยตกลงแล้วเอ้ามันข้างเมื่อกี้นี่ สวยบ่ลง อ่ะพี่น้องเนี่ย ข่อยซอยข่อยต้อยผักกระเดาจนว่าข่อยปวดแขนปวดเอ็นข้อ พุ่นน่ะดกดกได้พี่น้องมึงเนี่ย อ่ะ แล้วก็อีกต้นหนึ่ง อยู่นี่สามต้นเรียงกัน แล้วก็อีกอยู่พุ่นหัวท้ายปลายหน้าอยู่หัวเถียงพุ่นก็มีพุ่น มันเขาเขียวงามงามพี่น้องจ้า พุ่น อยู่หัวเถียงพุ่นบักหลายเป็นห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นพุ่นรอบคลองนะคะมีคลองน้ำหัวเถียงนะนี่ต้นผักสะเดา อืมแต่ว่ามันสูงค่ะพี่น้องข่อยสิเอาแต่ต้นนี้ดอก เอาต้นสองสามต้นแค่นี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยกินบ่หวาดบ่ไหว มันบานแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะ มัน มันบานแล้วมันกินบ่ไหวแล้วจ้ะ มันกินบ่ทันบ่มันกินบ่ไหวกินบ่ไหวด้วยเลย ถ้าของมันเยอะคนก็บ่ชอบกินเนาะ บ่อดบ่อยากค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปอันไปลิใบมันนี่ ไปลิใบมันหอบไปลิใบอยู่ใต้ห่มไม้พุ่นน้อง นะ หอบเอาเอา อันนี้มาใส่ เดี๋ยวหอบไปอันพุ่นจ้ะพี่น้องไปใต้ห่มไม้พุ่น โอ้ย ตะวันส่องตา มันหอบไปดอก ที่นี่มันแดด แดดร้อนร้อน อากาศร้อนมากพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนมากๆร้อนร้อนจ้ะ ไปเอาไปพุ่นค่ะพี่น้องไป ปาดโถ งามอุบาทอุบาย เอาใบออกแล้วงามงามพี่น้องพูดนะ เบิ่งนี่ งามคักบ่ น้อง เอ้ยงามอุบาทอุบาย ก็ได้เอากระตามาลืม ลืมกระตาเลยมาเอาคุอยู่หน้า ใส่ถังคุถังคุ เอาดอก โอ้ยเขียด กบเขียด โอ้ยห้องอยู่ไกลๆนี่ ก็นะเบิ้งก็ดู อยู่ไกลๆนี่นี่นี่อยู่ฟังนี่นี่ นี่ อุ้ย มันน่ะเขียดไหมพี่น้องเอ้ย โอ้ยธรรมชาติดีจ้ะ อืม อยู่ฟังสาฟังอันนี้ ฟังคู่หน้านี่ พูดนะ ธรรมชาติสร้าง ของดีอีสานเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ทุกวันนี้ มันจะออก ผักกระเดาเนี่ยผักสะเดานี่มันจะออกทุกฤดูแล้วล่ะค่ะบ่จำเป็นต้องออกฤดูเดียว เพราะว่ามันมีการเขามีการเพาะชำให้ออกนอกฤดูนะคะผักกระเดาผักสะเดาเนี่ย แต่อันนี้มันออกธรรมชาติค่ะ เป็นผักสะเดาธรรมชาติค่ะอยู่ทงหน้าบ่อืดบ่อยากค่ะพี่น้อง นะเต็มเลยค่ะ นี่เป็นสิบสิบต้นผุนเต็มหัวเถียงเต็มทงหน้าอยู่เป็นสายอยู่ ขาวเต็ม พี่น้องเอ้ยสะออน สะออนสะออนผักกระเดาผักสะเดา คนอีสานส่วนมากจะเรียกว่าผักกระเดา แต่ภาษาไทยก็ผักสะเดานะคะ นี่ ก็จะเอาไปลวกลวกนิดหน่อยเนอะพี่น้องต้มน้ำร้อนๆเดือดๆหม้อเดือดบกบกบกแล้วก็เอาผักสะเดานี่จุ่มลงในหม้อเลยนะคะ จุ่มลงจุ่มลงประมาณไม่เกินสองนาทีเอาออกมานะคะ เขียวๆนี่ อย่าให้มันเหลืองนะคะพี่น้อง เอาผ่านน้ำร้อนเฉยๆค่ะ คือผักกระเดานี่ผักสะเดานี่กินกับหยังกะแซ่บบัดตะลวกจักน้อยอย่าลวกหลายค่ะพี่น้อง อืม อย่าลวกนานอย่าให้มันเหลืองเอาจุ่มน้ำร้อนผ่านน้ำร้อนก็พอแล้วมันจะแซ่บนะคะนี่ แล้วก็ เอาใส่ตู้เย็นใส่ตากแห้งก็ได้นะคะเอาไปกินเมืองนอกเอาตากแห้งเอานะคะ พี่น้องนี่ พูดนะติดคุถังบักใหญ่หนึ่งมือนี่พอแล้วจ้ะ นะ พอแล้ววันนี้ ไป กลับบ้านดอก ขับมาแรงมาแล้วค่ะพี่น้องตะวันจะตกดินแล้ว เนี่ยพูดนะ โอเคบ๊ายบายจ้า เออ โอ้ยมดกัด ดู เบิ่งพี่น้องต้นนี้ยิ่งดกค่ะคุณต้นใหญ่ๆทั้งสูงเอาบ่ได้ พุ่นขาวเต็มอยู่ นี่ยิ่งดกคักค่ะ พุ่นน่ะ ดูผักกระเดาผักสะเดา ขาวเต็มต้นแต่มันสูงเอาบ่ถึงจ้ะ อืม พุ่นน่ะ มีหลายต้นพุ่นต้นพุ่นแห้งหลายพุ่น ต้นอีกต้นหนึ่งต้นพุ่นต้นต่อไปอุ้ยเต็มข้างคลองอยู่ พุ่นพี่น้องนี่ก็ต้นผักสะเดาเต็มข้างคลองอยู่จ้ะ อืม นะ นี่ต้นนี่ อันนี้ต้นหมักเมา นี่ต้นนี่หักลงนู่นน่ะ นู่นน่ะ หักลงหมู่บ้านนี่ นะนี่ งาบักใหญ่ ดูพี่น้อง มันอาจสิบ่เห็นชัด เพราะว่ามัน อยู่สูงเนาะ นั่นเห็นบ่พุ่นน่ะ นี่แต่ต้นผักสะเดา ขาวเต็มหน้าอยู่ค่ะ นะ